สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The VERY TIME วันนี้เราจะพาไปดู 10 อันดับเกมอินดี้แนว RPG ในปี 2012 ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย Alien Shooter 2 Conscription เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG มุมมองด้านบน ที่ให้ผู้เล่นต่อสู้กับฝูงเอเลี่ยนจำนวนมหาศาล จุดเด่นของเกมคือความมันของการยิงแบบไม่ต้องคิดมาก ศัตรูมาเป็นคลื่นขนาดใหญ่ทำให้รู้สึกสะใจในการทำลายล้าง เกมยังมีบรรยากาศที่ตึงเครียดจากเสียงประกอบและเอฟเฟกต์ที่ทำออกมาได้ดี ตัวเกมเน้นแอคชั่นเป็นหลัก แต่ก็สามารถอัปเกรดตัวละครและอาวุธได้ เป็นเกมที่เหมาะกับคนที่ชอบเกมแนวยิงบ้าระห่ำและต้องการความสะใจแบบจัดเต็ม Lone Survivor The Director Cut เป็นเกมสยองขวัญ RPG ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Silent Hill ตัวเกมเล่าเรื่องของชายคนหนึ่งที่ต้องเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดและฝันร้าย เนื้อเรื่องมีความลึกลับ และเปิดโอกาสให้ผู้เล่นตีความเอง เกมเพลย์เน้นการเอาตัวรอดมากกว่าการต่อสู้ ผู้เล่นต้องบริหารทรัพยากรอย่างอาหาร ยา และกระสุน การตัดสินใจของผู้เล่นจะส่งผลต่อสภาวะจิตใจของตัวละคร และสามารถนำไปสู่ฉากจบที่แตกต่างกัน กราฟิกแบบพิกเซล แต่สามารถสร้างความหลอนและความกดดันได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นเกมที่เหมาะสำหรับแฟนเกมแนวสยองขวัญที่ชอบเนื้อเรื่องเข้มข้น Realm of the Mad God Exalt เป็นเกมแนว MMORPG ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เน้นการเล่นแบบออนไลน์ร่วมกับผู้อื่น เพื่อต่อสู้กับเหล่าศัตรูจำนวนมหาศาล ตัวเกมใช้กราฟิกแบบ 8 บิตที่เรียบง่าย แต่มีสีสันสดใส ผู้เล่นต้องพัฒนาตัวละคร เก็บเลเวล หาไอเทม เกมมีจังหวะที่รวดเร็วและต้องใช้ทักษะในการหลบกระสุนเป็นหลัก เป็นเกมที่เล่นง่ายแต่ท้าทาย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมแนว co-op และต้องการความตื่นเต้นแบบต่อเนื่อง Half Minute Hero Super Mega Neo Climax Ultimate Boy เป็นเกมที่มีแนวคิดแหวกแนว โดยให้ผู้เล่นต้องกอบกู้โลกภายในเวลาเพียง 30 วินาที เกมนี้ผสมผสานระหว่างความเป็น RPG กับเกมแนว speedrun ที่ต้องอาศัยการวางแผนและการตัดสินใจที่รวดเร็ว ตัวเกมมีกราฟิก pixel art ระบบ gameplay นั้นน่าสนใจ เพราะทุกภารกิจจะมีเวลาเพียง 30 วินาที ในการเอาชนะบอสประจำด่าน โดยรวมแล้วเป็นเกมที่ทั้งสนุกและแปลกใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความท้าทาย Avernum Escape from the Pit เป็นเกม RPG แนว Turn-Based ที่มีจุดเด่นในการเล่าเรื่อง และอิสระในการผจญภัย คุณต้องดิ้นรนและเอาตัวรอด เนื้อเรื่องของเกมเปิดกว้างให้ผู้เล่นเลือกเส้นทางของตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับจักรวรรดิที่โหดร้าย ค้นหาความลับของโลกใต้ดิน หรือหาทางหลบหนีออกไป เหมาะสำหรับแฟนเกม RPG ที่ชื่นชอบการสำรวจและเนื้อเรื่องที่มีความซับซ้อน Hero of the Kingdom เป็นเกมแนว RPG ผจญภัย ที่มีสไตล์การเล่นแบบสบายๆ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความลึกซึ้งของระบบเกม ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเด็กหนุ่มที่ออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือพ่อของเขา ระหว่างทางจะต้องทำภารกิจต่างๆ เพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน เกมมีระบบการเล่นที่เรียบง่ายแต่ก็เพลิดเพลิน เกมมีกราฟิกสไตล์ 2D บรรยากาศของเกมทำให้มีความรู้สึกอบอุ่น ระบบของเกมไม่ซับซ้อน ตัวเกมสามารถมอบประสบการณ์ที่สนุกและน่าจดจำให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างดี Legend of Grimrock เป็นเกมแนว RPG Dungeon Crawler ผู้เล่นจะได้ควบคุมกลุ่มตัวละครที่ต้องสำรวจคุกใต้ดินที่เต็มไปด้วยกับดักและสัตว์ประหลาดสุดโหด เกมนี้ใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งและการเคลื่อนที่แบบตาราง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเกมแนวนี้ ระบบการต่อสู้แบบเรียลไทม์ที่ต้องอาศัยกลยุทธ์และการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด เกมมีบรรยากาศที่ชวนให้นึกถึงเกมเก่าๆ หากคุณเป็นแฟนของเกมแนว Dungeon Crawler ที่เน้นการสำรวจและไขปริศนา เกมนี้เป็นเกมที่คุณไม่ควรพลาด Orcs Must Die 2 เป็นเกมแนว Tower Defense RPG ที่ให้ผู้เล่นต้องรับมือกับฝูงออร์คที่พยายามบุกเข้ามาทำลายป้อมของเรา เกมนี้โดดเด่นด้วยการเล่นที่ต้องผสมผสานระหว่างแอคชั่นแบบบุคคลที่ 3 และการวางกับดักเพื่อสกัดศัตรู ผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครที่มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน นอกจากนี้ยังสามารถเล่นแบบ co-op กับเพื่อน เพื่อเพิ่มความสนุกและท้าทายได้อีกด้วย จุดเด่นของเกมคือความหลากหลายของกับดักและอาวุธที่สามารถอัปเกรดได้ ทำให้การเล่นแต่ละครั้งไม่จำเจ Torchlight 2 เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากซีรีส์ Diablo โดยมีกราฟิกสไตล์การ์ตูนที่สวยงามและมีสีสันสดใส ตัวเกมมีจุดเด่นที่ระบบคลาสตัวละครที่หลากหลาย ซึ่งแต่ละคลาสมีสกิลและสไตล์การเล่นที่แตกต่างกันออกไป สามารถเล่นโหมดผู้เล่นเดี่ยวหรือเล่นออนไลน์กับเพื่อนก็ได้ ระบบการสุ่มแผนที่และไอเทมทำให้เกมมีความสดใหม่อยู่เสมอ เป็นเกมที่สร้างเอกลักษณ์ของตนเองได้เป็นอย่างดี โดยเน้นความสนุกแบบไม่ซับซ้อนมากนัก แต่ยังคงไว้ซึ่งความลึกของระบบ RPG ทำให้เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมแนวแอคชั่น RPG ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก Tales of Maj'Eyal เป็นเกมแนว Roguelike RPG ที่มีระบบการเล่นที่ซับซ้อน เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้สำรวจโลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยอันตราย เกมนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่แฟนๆเกม roguelike ผู้เล่นสามารถเลือกเผ่าพันธุ์และคลาสได้อย่างหลากหลาย ซึ่งจะส่งผลต่อวิธีของการเล่นอย่างมาก จุดเด่นของเกมนี้คือการต่อสู้แบบ Turn Based ที่ต้องใช้ความคิดและการวางแผนเป็นอย่างดี นอกจากนี้ระบบสกิลยังมีความหลากหลาย และสามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์ของผู้เล่นแต่ละคน กราฟิกดูเรียบง่าย ถ้าคุณเป็นแฟนแนวของเกม roguelite และชอบความท้าทาย เกมนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เป็นยังไงบ้าง มีเกมไหนที่คุณชอบและติดอันดับบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ถ้าคุณชอบเกม เราคือเพื่อนกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า